สวัสดีค่ะ พบกับ Cash อีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้ค่ะ แคทก็อยู่ที่ Neolution Esport เหมือนเดิม วันนี้ค่ะ แคทมีนี่เลย เก้าอี้สวยๆ ตัวนี้จะมาแนะนำทุกคน หลายๆ คนเนี่ยอาจจะเห็นและเห็นแบบ จากที่หลายๆ คนซื้อไปแล้วก็ถ่ายรูปลงทางโซเชียลเนาะ ขอบอกว่าตัวนี้กระแสแบบดีมาก กระแสแรงมากนะคะ กับเก้าอี้ของ Neolution Esport รุ่น Twilight Pink ตัวนี้ก็คือแบบตามชื่อเขาเลยอะเป็นสีชมพูน่ารักแบบนี้ ตัวนี้นะคะมีไฟ อาร์ จี บี ด้วยนี่ไฟแบบว่าสามารถปรับเปลี่ยนได้จากรีโมทตัวนี้เลยนะ ไฟมีหลายสีมากทุกคนค่ะไม่ว่าจะเป็นแดง เขียว ม่วง เหลือง ฟ้า ชมพู ใครเลือกไม่ได้ จัดออโต้ไปเลยค่ะอ่ะ ตัวนี้นะคะ วัสดุของเขานะคะ เป็นหนัง พี อี พี ยู นั่นเองค่ะ นี่วัสดุตรงนี้นะ จะเป็นหนัง พี อี พี ยู นะคะ มาพร้อมกับนี่เลย เป็นเบาะรองคอ แล้วก็เบาะรองหลังนะคะ ทำให้นั่งสบายไม่เมื่อย นั่งได้นานเลย แล้วก็ตัวขานะคะ ตัวนี้จะเป็นขาเหล็ก แข็งแรงทนทานแน่นอนค่ะ เก้าอี้ตัวนี้นะคะ สามารถปรับระดับได้ด้วย ปรับความสูงความเตี้ยได้ อ่ะเดี๋ยวแคทปรับสูงให้ดู อ่ะ นี่ปรับระดับความสูงได้นะคะ สามารถปรับสูงต่ำได้ และที่สำคัญค่ะ ใครนะคะที่แบบว่าเล่นเกมหรือว่าทำงานนานๆ ไม่อยากลุกไปนอน เพราะว่าวันนี้ทำงานยันเช้าและอยากจะพักแบบนิดหน่อย สามารถปรับเอนนอนได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เดี๋ยวจะหาว่าไม่ พูดความจริง อืม ทุกคนมันปรับเอนนอนได้แบบเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นค่ะ นั่งเล่นเกมอยู่ที่บ้านเนี่ย เราอยากจะแบบ นอนด้วยตัวเนี้ย ตอบโจทย์ เดี๋ยวเราปรับขึ้นกันมาบ้างเนาะนี่เป็นไง เขาสามารถปรับได้แบบตามความต้องการของเราเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะเขาจะมีนี่ ตรงเนี้ยที่พักแขนเนี่ยปรับขึ้นลงได้เป็นแบบ สาม ดี นะคะ ขึ้นลงซ้ายขวา ตามความชอบเลย ตัวนี้เรียกได้ว่าฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยมาครบมากๆ แต่ที่ชอบเป็นพิเศษเลยเอาจริงๆชอบไฟอ่ะทุกคนไฟสวยมาก แล้วก็ดีขนาดนี้ไม่บอกราคาไม่ได้ ตัวนี้นะคะ ราคาปกติจาก ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าตอนนี้ค่ะเราจัดโปรโมชั่นพิเศษเลย เรียกได้ว่าเป็นโปรโมชั่น เขาเรียกว่าคืนกำไรให้กับลูกค้า เพราะว่าที่ผ่านๆมาเนี่ยเก้าอี้ทุกรุ่นทุกรุ่นทุกรุ่นของเราเนี่ยขายดีมากๆ แต่ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด แล้วก็ราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นทุกคนค่ะ ดูไฟของเขาสิ มันช่างสวยอะไรขนาดนี้ ใครนะคะที่เป็นสายแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวนี้คนเราต้องทำคอนเทนต์เนาะ อาจจะแบบตั้งกล้องอยู่หน้าแบบ โต๊ะคอมของเราไฟเนี่ยเก้าอี้เนี่ยก็มีส่วนนะทุกคน แล้วตัวนี้ก็คือแบบสวยมากนั่งสบายนุ่มนิ่ม และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยให้รับประกันยาวนานถึง หนึ่ง ปีเต็ม On-Site Service ตลอดอายุการใช้งานเลยค่ะ ราคาดีด้วยจาก ห้าพัน พันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ เหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ใครที่สนใจหรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่แฟนเพจ Facebook Neolution Esport ค่ะ หรือว่าอีกหนึ่งช่องทางนะคะ กับ Shopee แล้วก็ Lazada นั่นเอง แล้วก็ใครนะคะที่อยากจะติดตามเราทาง YouTube เรามี Channel ของ YouTube ด้วย ชื่อ Neolution Esport เช่นเดียวกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แคทต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ